นี่นะคะ พวกเราก็เดินมาถึงหน้าวังกันแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย ก็พอมีคนมาเที่ยวกัน ไม่รู้จะกินอะไร ไปเดินดูกัน ไปเรื่อยๆ ก็มีคนมาขายของนะคะ แล้วก็มีคนมาเดินเล่น อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับประตูชัยประเทศลาวอ่ะ แต่นี่เป็นวังนะคะ เป็นวัง อร่อยจะต้องกลับมาซื้ออีกนะทุกคน อันละ สองพันห้าร้อยเดียวนะคะทุกคน นี่ร้านป้าอยู่ริมแม่น้ำโขงนี่เอง ตรงเมืองพนมเปญนะทุกคน มันอร่อยตรงมะพร้าวนี่แหละ แล้วก็ใส่กับน้ำตาลที่มีงานี่แหละเนาะ ใช่ไหมอ่า แล้วก็ใส่ขนมไม้ให้มันหวานๆเข้าไปหน่อย เป็นหอยนึ่งนะ ใส่ตะไคร้ แดกกันอิ่ม ไปกันต่อ เดินว่อนรอบเมือง แล้วก็ขับรถกันต่อนะคะ นี่ เป็นเหมือนนกตัวเล็กๆนะคะ อืม หรือลูกไก่ไม่รู้นะ เป็นร้านแมลงทอด local food กัมพูชานะ น่ากินมาก แต่ว่าเราอิ่มอูด้งแล้ว เราก็จะไม่แดก แมลงทอดอีกต่อไปนี่นะคะ พวกเราก็ถึงเมืองพนมเปญกันแล้วนะคะ นี่ ประมาณสักสิบหกกิโลก็จะถึงโรงแรมแล้ว พาราไดซ์โฮเทลนะคะ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะคะ คุณนัดจองมา เดี๋ยวพวกเราไปดูกัน มีวัดสวยๆด้วยซ้ายมือ เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมเลยนะคะ รถติดมากนะคะ พนมเปญ กว่าจะเข้ามาถึงในเมืองนานเหมือนกัน สิบโลยี่สิบกว่านาที รถเยอะแล้วก็รถติดมากเลย พวกเราจะไปที่โรงแรมก่อนนะคะ โรงแรม ถึงแล้วนะคะ นี่อยู่ขวามือนะคะ มีพระมานอนด้วยนะคะ โรงแรมนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ คุณนัทก็เข้าไปเช็คเช็คอินแล้ว นี่โรงแรมนี้เลย อยู่ใจกลางเมืองนะคะ อยู่ติดกับนี่ Hotel ซอนะคะ Hotel มีที่จอดรถหน้าหน้าโรงแรม คุณนัทก็เอารถเข้ามาจอด พวกเราก็จะไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อน แล้วก็ไปตลาด night market กันนะคะ เดี๋ยวรอดู ไปตลาด night market กัน ลุงเขามาโบกให้ นี่ นี่ จะมีที่จอดอยู่หน้าโรงแรม ภายในนะคะ โรงแรมนี้มีราคาแพงเหมือนกันตั้งแต่แปดแปดร้อยดอลลาร์ก็มี นี่ ประมาณนี้ นี่ แต่ของพวกเราจองมาแค่เก้าร้อยกว่าบาทจองใน ทริป ดอท คอม มา มา เดี๋ยวเจอกันบนห้องนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบสองเตียงนะคะ นี่ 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 เท่าไหร่นะคุณนัท
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทนะคะ จองในเน็ตมากัน จองใน ทริป ดอท คอม นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ก็มีทีวีตู้เย็นนะ ห้องกว้างอยู่ นี่ นี่ มีสองเตียงนี่ สองเตียง เตียงคู่สองเตียง
ใหญ่ไหมวิต้า
ใหญ่มากนี่ห้องน้ำ
นอนสบายไหม
โอ้ ห้องน้ำกว้างมากนะทุกคน นี่มีอ่างล้างหน้านะ อ่างล้างหน้า แล้วก็มีชักโครก ห้องอาบน้ำมีห้องนึงฝักบัวนะคะ
นอนเป๊ะเลย
ก็สะอาดดี
วิ่งไปป่ะถึงหมดนะ
มีหลายราคานะคะที่นี่
นะ
มีห้อง มีหลายราคามาก แปดร้อยห้าสิบดอลลาร์ พันดอลลาร์ก็มี มีหลายราคา
วิต้าอาบน้ำก่อนเลยก็ได้ลูกเดี๋ยวพ่อได้อาบ
เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกัน เรานอนกันชั้นเจ็ดนะคะ
อาบก่อนเลย
ชั้นเจ็ด
ต่อไปพ่อได้อาบ
ชั้นเจ็ด นี่ ค่อนข้างใจกลางเมืองเหมือนกันนะคะ Hotel Los อ่านว่าอะไร อ่าน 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 อ่านไม่ถูกนะ Hotel ซอ ซอ อืม เป็นเหมือนของโรงแรมเกาหลีเปล่า ไม่รู้เท่าไหร่ อืม อยู่ตรงสี่แยกนี้แหละ กลางเมืองเลย เดี๋ยวเราอาบน้ำอาบท่าก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวตลาดกลางคืนกันนะคะ ไปเที่ยวตลาดสตรีทฟู้ดกัน
Treetops to roost.
ก็โอเคดีนะคะ
The vultures will return to their feast in the morning.
ราคานี้โอ เคมาก เตียงก็โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ตลาด
As the day shift ends on the savannah,
ไนท์ตอนกลางคืนเลย
the night shift takes over.
หนูช่วยพ่อดูซ้ายขวาด้วยนะลูก
นี่นะคะ พวกเราออกมากันแล้วนะกำลังไปตลาดหน้าวังกันนะคะ คุณนัทบอกตลาดหน้าวัง เดี๋ยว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  ก็คือจราจรที่นี่ก็ ต้องขับเก่งหน่อยนะคะ อืม ก็เราไปตลาดหน้าวังกัน
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ไป นี่นะคะ ข้างหน้าเราเป็นวังนะคะ นี่มาถึงแล้ว จี พี เอส มันพาเรามาตรงนี้เลย ข้างในน่าจะเป็นเหมือนมีมีคนเดินอยู่ แต่ไม่รู้ รอบๆแถวนี้ก็มีคนเดินเหมือนกัน มีตลาดเพียบเลยทางขวามือนี้ นี่ ตรงขวาตรงนี้เป็นวังนี่ ตรงนี้เป็นวัง ตลาดหน้าวังนะคะ ไม่รู้มีตรงไหนบ้างแต่คนก็เดินกันทั่วไป หน้าเหี่ยว หิว หิวอะไรครับ
หิวข้าว
หิวอะไรครับ หิวข้าวนะครับวิต้าชาแนลไม่ยอมกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ มื้อเที่ยง หิวข้าวนะครับ หิวข้าว นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืนนี้พวกเราจะกินอะไรกันนะคะ ที่กรุงพนมเปญประเทศคัมพูเดียนะคะกัมพูชานะคะ
เราไปตรงนู้น
ฝ่ายไปเดินทางนู้นกันก่อนเนาะ มา
เขาบอกมีตรงนี้ตรงนี้
มีล้อมรอบไปเรื่อยนะคะ ขับรถมาเมื่อกี้ก็เห็นล้อมรอบไปเรื่อย ไปดูกัน เดินอย่างเดียว
เขามาจากตรงนู้นเหรอพี่ต้าใช่ป่ะ
นี่นะคะ พวกเราก็เดินมาถึงหน้าวังกันแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย ก็พอมีคนมาเที่ยวกัน เป็นตลาดหน้าวัง แต่ยังไม่เห็นตลาดเลยนะทุกคน แต่ตลาดมันก็อยู่รอบๆวังอะ เมื่อกี้เราขับรถวนมาก็รอบๆวังนะคะ นี่ ประมาณนี้ ยามค่ำคืน วิต้าชาแนล หิวจนหน้าเหี่ยว คิดดูเอา นี่นะคะ ประมาณนี้ ตลาดหน้าวังนะทุกคน คัมพูเดียนะทุกคน กัมพูชา ไปกัน ไม่รู้จะกินอะไร ไปเดินดูกัน ไปเรื่อยๆ ก็มีคนมาขายของนะคะ แล้วก็มีคนมาเดินเล่น อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับประตูชัย ประเทศลาวอ่ะ แต่นี่เป็นวังนะคะ เป็นวัง อืม
สองสาม เอ้าไม่ยิ้มอ่ะ หนึ่ง สอง
ขายไอติมนะทุกคน
สอง
แต่ไม่อยากกินหรอกมันจะหวานเกิน นี่มาขายของให้เด็กๆนะทุกคน ไปดูกัน ดูดิ คาวิต้าชาแนลตอนเด็กๆนะ ร้องเอาแล้วป่ะนี้ โอ้โห บางทีก็มีวิ่งได้ ไดโนเสาร์เดินได้ก็มี เขามัดมันใส่ขวดน้ำนะทุกคนดู <laughs> มัดไดโนเสาร์ใส่ขวดน้ำเดินวนเลย <laughs> ไปกัน อากาศก็ลมเย็นดีอยู่ แต่ก็มีไอร้อนนิดหน่อย ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ละ วิวสวยมาก เออ วัดสวยดี ไม่ใช่วัดหรอกวังนะคะทุกคน ไปไปกันต่อ นี่นะคะ ไอติมนะคะ เป็นแท่งกลมๆนะคะ รถขายไอติมแท่งกลมๆ อันนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามหรือเปล่า อืมที่มาขายไอติม อ๋อ มีเป็นแท่งๆนะ มีหลายรสชาตินะคะนี่ อืมแต่เราไม่ได้ซื้อกินหรอก ไป เราจะกินข้าวกันก่อน มันเป็นของหวานไง เดี๋ยวกินข้าวไม่ลง ไปหาร้านกินข้าวกัน โอ้โห รถสวยนะทุกคน ไม่อยากจะพากเลย สีแดง เฟอร์รารี่แน่เลย อืม แอบถ่ายแอบถ่าย สวยมากเลย มาที่นี่เห็นรถสปอร์ตเยอะมาก เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ ริมน้ำริมแม่น้ำโขงนะ ข้างหน้านี่ริมแม่น้ำโขง ตรงข้ามนู้นจะเป็นตลาดลาตีนะคะหนุ่มตรงข้ามแม่น้ำโขงไปทางนู้น ไปเจ้าชาแนลเตรียมเลย เดินกัน ดูดูขวาดูขวา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามถนนระวังนะคะทุกคน โอ้โห ไม่รู้จะตายตรงนี้หรือเปล่า ไป ก็จะมีแบบว่า local food นะคะ ของคนกัมพูชานะคะ ขายแบบริมริมริมแบบ ริมถนนอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยค่ะ ประมาณอย่างนี้ มีปิ้งย่างปลาหมึกย่างไข่ปิ้งคล้ายๆบ้านเราเลยลูกชิ้นแล้วก็น้ำนะคะ คล้ายๆกันขายอยู่ริมแม่น้ำ นี่ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะคะนี่ นี่ นี่ อยู่กลางเมืองกัมพูชาเลยนะคะ เป็นแม่น้ำโขงนะคะ นี่ ฝั่งทางโน้นน่าจะเป็นตลาดลาตีหรือเปล่าฝั่งโน้น มีล่องเรือ พนมเปญนะคะ เมืองใหญ่ เมืองหลวง โอ้โห มีแก๊งโรลเลอร์เบลดนะทุกคน เอ้าล้อหลุดไปนู่นละ ล้อใครหลุด มีล้อหลุดไปนู่นอันนึง มากันเป็นแก๊ง ไป เดี๋ยวดูกัน เอ้ย ร้านนี้ขนมจีนนะคะทุกคน นี่ เป็นขนมจีนน้ำยานะโซสไดเป็นเหมือน local food นะ เหมือนบ้านเราเลยขนมจีนน้ำยา ฮัลโหล ไปดูกัน โอ้โห ร้านนี้ ร้านนี้มีของแบบ local food ไทยบ้าน หอยนึ่งนะทุกคน โอ้โห น่ากินมากเลย แบบบ้านๆถั่วก็มี ไข่ก็มี ขายอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ไส้กรอกน้องไส้กรอกแล้วพี่เขาพูดได้ด้วย หมูหรือไทย เอ้ย หมูหรือเนื้อ ฮะ เนื้อโอเป็นไส้กรอกเนื้อนะทุกคน ลองไหมก็จะแล้วโอ้ส้มตำก็มี โอ้ส้มตำก็มี โอเค เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> มีส้มตำด้วย ขอบคุณนะคะ ไปไปดูกันต่อกัน เดี๋ยวค่อยกลับมากินกับผู้ไทยได้ด้วย พี่เขาบอกส้มตำไหม นู่นฝั่งนู้น มีล่องเรือด้วยล่องเรือ ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เป็นแม่น้ำโขงนะ นี่นะคะ เป็นเหมือนเอ่อ เหมือนเหมือน เอ่อ
What's your name?
น้ำตาลอะ
Name?
ก็
ฮะ
ใส่แป้งโรตีนะคะ
ซอ อ๋อช่างงัน
ป้าเขาจะห่อห่อใส่แป้งโรตีแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยนะทุกคนราดน้ำซอส น่าจะนมหรือเปล่า เดี๋ยวดูป้าเขาทำกัน เป็นแบบ local food ของ Cambodia นะคะกัมพูชา
Come on. <laughs> บ๊ายบาย
ไม่รู้อันนี้เหมือนน้ำตาลบ้านเราอะน้ำตาลอะถุงป้าเขาปิว
โอ้โหมะพร้าว
โอ้ใส่มะพร้าวน่ากินมากเลย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
น่าจะเป็นนมข้นหวานนะทุกคน
นมข้นหวานอันนี้อะไรเนี่ย
มีน้ำตาลกับงานะ
น้ำตาลทรายกับงาโอ้โห perfect สุดๆอะเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
ดูดิจะใช่สิบบาทไหมหรือห้าสิบบาท
น่ากิน
มีอีกพันไหมเผื่อไว้เผื่อมันไม่ใช่พันหนึ่งพี่ต้า
ดูข้างหลังนี้นี่นะคะ ดูว่าจะเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ บายอ๋อบายบายบายขอบคุณครับที่ออกคนเอง
อยู่สามพันใช่ไหมสามพันใช่ไหมพี่ต้า
ใช่เราไม่รู้
สามพันบาทเอ้ยสามพันเรียว นะคะสามพันเดียว ก็ตีว่าสามสิบบาท ไม่ถึงหรอกยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทอ่ะตีว่าสามสิบบาทนับง่ายๆ นี่นะคะ สุดท้ายก็มากินร้านอูด้งนะคะ แอนเทมปุระนะคะ เป็นอาหารคล้ายๆ ราเมงนะคะ ราเมงอาหารญี่ปุ่น อืม ไปดูกัน หกดอลลาร์นะ ประมาณสักสาม ร้อยชามมาร้อยกว่าบาท โอเค เดี๋ยวไปกัน ไปดูกัน เหมือนเข้ามาก็จะแจ้งราคาเขานะคะ แจ้งละ แจ้งแจ้งไม่ แจ้งแจ้งของเขาว่าเราเราจะสั่งเซตไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็รอแล้วก็ไปชำระเงินก็มีขั้นตอนบอกอยู่ เดี๋ยวก็ไปชำระเงินนะคะ เออสั่งเซตเซตเอ่ออันที่สามไป ที่สามไป รอให้เขาทำให้แล้วเราก็ไปชำระเงินแล้วก็ไปนั่งกินนะคะ ไปดูกันที่โต๊ะรอที่โต๊ะเลยดีกว่า นี่นะคะ ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวก็จะไป นี่อันนี้เป็นพวกเทมปุระนะคะ เขาบอกราเมง and เทมปุระถ้าเทมปุระเราก็หยิบได้เลยจะมีราคาบอกอยู่ อืม ห้าเหรียญอะไรประมาณนี้ ของวิต้าก็หยิบเพิ่มไปก็จ่ายตังค์ อืม มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ถึงจุดแคชเชียร์นะคะทุกคน เขาก็จะคีย์เข้าไปที่หน้าจอให้เราดูว่าราคาตีเป็นเงินเท่าไหร่ มื้อนี้หกร้อยกว่าบาทนะคะ ราเมง ราเมงแล้วก็เทมปุระนะคะ นี่มื้อนี้ไปดูกัน มื้อนี้ก็เป็นอูด้งนะคะ อูด้ง พร้อมกับเทมปุระนะ มีกิมจิ มื้อนี้โดนกันไปอยู่ที่ หกร้อย ไม่ไม่ใช่หกหมื่น หกหมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน โดนไปหกหมื่นเจ็ดพันเรียวนะคะ วันนี้ หกหมื่นเจ็ดพันเรียวก็ตีอยู่ประมาณสัก หกร้อยกว่าบาทนะทุกคน ตีเป็นเงินไทย ก็เหมือนเป็น restaurant อะนะ ก็แพงอยู่นะคะ อูด้งน้ำซุปก็ชิมแล้วโอเคอยู่ กลมกล่อมดี อืม มีหมู เส้นกับหมู อูด้งก็อ้วนหน่อยเนาะอ้วนหน่อย เอาวิต้าเทมปุระเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อชิมดูดิ ถ้าเราสั่งไว้อะไรที่เขาทำสดเขาเขาจะให้บัตรบัตรคิวมานะคะ
ได้อยู่
บัตรคิวมา
เราไม่รู้เรารอ
จะให้บัตรคิวมา
เลยถ้าหนูไม่เข้าใจถามมาเลย
เขาให้บัตรคิวมา
มันคือเนื้อหวาน
เนื้อหรือหมู
เขาไปย่าง
เอ้ยหมูหวาน
เออ
เดี๋ยวยังไงขอตัวกินก่อนนะคะเดี๋ยวพวกเราพาไปเที่ยวกันต่อ ในเมือง อร่อยจะต้องกลับมาซื้ออีกนะทุกคน อันละ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยเดียวนะคะทุกคน ร้านป้าอยู่ริมแม่น้ำโขงนี่เอง ตรงเมืองพนมเปญนะทุกคน มันอร่อยตรงมะพร้าวนี่แหละแล้วก็ใส่กับน้ำตาลที่มีงานี่แหละเนาะ
ขนมไม้
ใช่ไหมอ่าแล้วก็ใส่ขนมไม้ให้มันหวานๆเข้าไปหน่อย Local food นะคะของ Cambodia เมื่อกี้ไปกินอูด้งมา เลี่ยนมาก ตอนสุดท้ายได้พริกไปหน่อยนึง นี่ คุณนัทไปโดนหอยมานะทุกคน หอย หอยขมบ้านเรานะแต่ตัวมันใสมากนะทุกคนอาจจะคนละพันกัน นี่ร้านนี้เลย ก็อยู่ตรงนี้แหละตรงริม น้ำนี่แหละ เป็นหอยนึ่งนะใส่ตะไคร้ หอยนึ่ง ใส่เครื่องเทศน่ากินมากเลยแล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้ นั่งกินริมน้ำกันเหมือน
จ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ
ไทยบ้าน แดกกันอิ่มไปกันต่อ เดินว่อนรอบเมือง แล้วก็ขับรถกันต่อนะคะนี่ local food ขนมจีนน้ำยา เหมือนประเทศไทยเลย ขายน้ำลูกชิ้นลูกชิ้นนึ่งเหมือนไทยเลย ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะทุกคนเหมือนไทยเป๊ะเลย
ถ้าไปกรุงเทพเราจะได้ไปหาตาด้วยไม่ใช่
คนนี้น่าจะสติหลุดอยู่นะคุณสติหลุดอยู่ กัมพูชาสติหลุดนะไปกัน เป็นเหมือนนกตัวเล็กๆนะคะ อืมหรือลูกไก่ไม่รู้นะ เป็นร้านแมลงทอด local food กัมพูชานะน่ากินมาก แต่ว่า เราอิ่มอูด้งแล้วเราก็จะไม่แดก แมลงทอดอีกต่อไป ไปกันต่อ คล้ายๆที่เวียดนามนะคะ นั่งรอรับลูกค้านะคะลุงเขารอรับลูกค้าฮัลโหล จำเรียบสู้จำเรียบสู้
รีบสู้ นี่ครับ
<laughs> นี่นะคะ เหมือนรอรับรับลูกค้านะคะ นี่ สามล้อ วนๆกันเข้ามา เดินเล่นริมแม่น้ำโขงนะคะ ตลาดหน้าวัง
อ๋อใส่เท้าผ้าใบป่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปเที่ยวคาสิโนกันนะคะ
เฮ้ย
นี่ขวามือนี่เป็นคาสิโนนะ
จอด
นากาเวอร์นะทุกคน โอ้โหอลังการงานสร้าง
โอ้เมื่อกี้มีที่จอดด้วย
พนมเปญ
ของแท้น่ะ
เดี๋ยวถ้าถ่ายได้เราจะแอบถ่ายข้างในมาให้ดู อยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่แหละ ใกล้ๆกับไอ้
ฮะ
สวนสาธารณะ
ไฟดอลลาร์ ไฟดอลลาร์โอเค โอ้ยแม่ไฟดอลลาร์
เขาบอกว่าที่จอด ห้าดอลลาร์นะคะ ประมาณจอดร้อยกว่าบาทเลยเหรอ โอ้โห
ก็เดินดีกว่าไอ้ฮะร้อยกว่าบาทเดี๋ยวกินข้าวดีกว่า
ที่จอดไม่ยังร้อยกว่าบาทเลยทุกคน เออ
เออ
เดี๋ยวไปหาที่จอดใหม่ดีกว่า เดี๋ยวพวกเราเดินมากัน
เออ เออ no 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 no
นี่
ไม่เอาแล้ว
มีนากาสองอันนะตา
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 
ให้ช่องทัวร์ไทยบ้านด้วยนะ
ให้ช่อง ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับยู
นี่นะคะ วันนี้เราก็มาเดินแถวกลางเมืองนะคะ พนมเปญ แถวในเมืองอาจจะเป็นตลาดนะ มีมีพระมาบิณฑบาตด้วย เออเป็นในเมืองเขาแหละ นี่นะคะ ตลาดกลางนะคะ
ตลาดกลางพนมเปญ
พนมเปญนะคะ เรามาแลกเงินนะคะ นี่ร้านนี้ร้านซัมซุงเลย
เขาจะมีเขาจะมีป้ายแดงดู
เขาจะเขียนชื่อร้านว่าไทยไทยฮอง
นู่น นู่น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 
อ๋อ มีป้ายแดงๆนั้นนะคะ
เออหลักๆถ้ามาถ้าเจอป้ายอย่างนี้แรกจะเดินร้านเลย
ใช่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  ใช่ มันจะมีป้ายสีแดงนี้ จะเขียนว่า exchange อยู่นะคะนี่ exchange อยู่ โอ้โห นี่ไงตลาดกลาง พนมเปญเรามาเข้ามาข้างในตรงตลาดแล้ว ก็จะประมาณนี้ นี่เดี๋ยวไปดูกัน
นี่นะครับข้างหลังเราเป็น center นะครับผม market หรือตลาดกลางของประเทศกัมพูชาที่นี่
มองเข้ามาข้างใน
พนมเปญนะครับผม นี่ท่านใดจะมาเที่ยวที่พนมเปญนะครับก็มาที่ตลาดกลางได้นะครับที่นี่มีครบหมดเลย หยกก็มี
อืม
เพียบเลย